ปกิณณกธรรม ตอนที่ 242 สนทนาธรรมที่ประเทศสหรัฐอเมริกา พุทธศักราช 2545
แล้วพอพูดถึงสิ่งที่มันเป็นเครื่องกั้นเป็นเครื่องทำให้ขัดขวางไม่สามารถจะออกไปจากสังสารวัฏได้มันเป็นเรื่องราวไปทั้งหมดเลยเนี่ยถามว่าสิ่งทั้งหลายที่เราเรียนมาเนี่ยมันจะมาเกื้อกูลกับเรื่องขณะเดี๋ยวนี้ได้อย่างไรครับ
ก็ พูดเท่าไหร่ก็คือมาลงที่เป็นสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏมีจริงๆเดี๋ยวนี้ที่เป็นธรรมะ
ถ้าฟังแค่นี้ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยจะหนักอกหนักใจเท่าไหร่
ไม่ค่ะแค่นี้ไม่พอ
ไม่พอแล้วครับ
ความละเอียดมีอีกมากเพื่อเป็นสังขารขันธ์ปรุงแต่งให้เวลาเห็นเนี่ยแล้วก็มีความเข้าใจอย่างนั้นได้
เพราะเวลานี้เห็นจะบอกว่าติดก็ไม่ติดนะครับเห็นก็คือว่ามันเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏมันเป็นอารมณ์เฉยๆ เพราะฉะนั้นก็พอเรียนถึงเรื่องของคำว่าอกุศลเจตสิก14เนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยจะมาเกี่ยวข้องกับขณะที่กำลังพูดถึงคำว่าปรากฏเดี๋ยวนี้ขณะนี้
ค่ะ เพราะเหตุว่าการที่ได้ฟังว่าเป็นสิ่งที่ปรากฏกับการรู้ว่าเป็นสิ่งที่ปรากฏเนี่ยห่างไกลกันไหมฮะ เพียงฟังว่าเป็นสิ่งที่ปรากฏและเข้าใจกับการที่เมื่อสติเกิดก็รู้ว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏสองตอนนี้ห่างกันไหม
ครับ ก็ต้องห่างกันแน่ครับ
ค่ะนั่นก็คืออาศัยการฟังแล้วฟังอีกจนกว่าจะเป็นสังขารขันธ์พอที่จะให้ไม่ถือสิ่งที่ปรากฏว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดนอกจากเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏหลังจากนั้นก็เป็นการคิดนึก คล้ายๆกับว่าสิ่งที่มีอยู่เนี่ยทำยังไงมันถึงจะได้มาปรากฏทำยังไงมันถึงจะได้รู้ได้เข้าใจแต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะฟังอย่างนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ก็ได้ เพื่อที่จะให้เป็นการปรุงแต่งให้เวลาเห็นแม้ขณะนี้ก็เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏ ค่อยๆระลึกได้ค่อยๆจำได้เป็นสัญญาความจำที่มั่นคงขึ้นว่าขณะนี้มีสิ่งที่ปรากฏเท่านั้น ถ้าเราไม่ใส่ใจ ก็มีเสียงละ ใช่ไหมคะถ้าเราไม่ใส่ใจสักอย่างสภาพธรรมะเขาก็ปรากฏตามความเป็นจริงของเขาอย่างนั้น แต่เพราะความใส่ใจมากั้นมาขวางก็มีเรื่องมีราว มีความจำในสิ่งนั้นต่างๆและเวลาเสียงปรากฏก็ไม่เคยรู้ว่าเป็นเพียงสภาพธรรมะที่เหมือนกับสิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ยค่ะคือมีจริงแล้วก็ปรากฏแต่ปรากฏทางหูคนละลักษณะกับสิ่งที่ปรากฏทางตา ธรรมะก็ต้องเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นี่ขั้นฟัง แต่การที่จะรู้จริงๆไม่ใช่เพียงขั้นฟังเนี่ย ก็มีหนทางว่าเพราะขณะนั้นนะคะมีสติสัมปชัญญะเกิด รู้ตามคือรู้อยู่ที่ลักษณะนั้นทีละอย่างทีละอย่าง จนกว่าจะทั่วจนกว่าปัญญาจะรู้เพิ่มขึ้นไม่มีวิธีอื่น
หลังจากที่รู้ความจริงแล้วก็กลับเป็นปกติอย่างที่ไม่มี
รู้ความจริงนั่นคือเมื่อไหร่ขณะไหน
ขณะที่สติปัฏฐานเกิด
ขณะที่สติปัฏฐานเกิดก็ธรรมดา
แล้วก็สติปัฏฐานก็ดับไป
ค่ะก็ธรรมดา
แล้วก็สิ่งที่เป็นเรื่องราวบัญญัติก็สืบต่อ
ก็สติปัฏฐานเกิดรู้หรือเปล่าว่าขณะนั้นก็เป็นสภาพธรรมะที่คิด
อันนี้ยังไม่เกิดก็เลย
เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นต้องทั่วไงฮะไม่ว่าอะไรทั้งหมดที่เราไม่เคยรู้เคยเป็นเราอย่างรวดเร็วสืบต่อกันเนี่ย
คำตอบไม่ได้ครับ ครับ
ความรู้ก็จะค่อยๆแทรกค่อยๆขั้นว่าลักษณะแต่ละอย่างเนี่ยเป็นธรรมะอย่างไรแล้วเวลาที่สติเกิดเขาก็ระลึกตามปกติแล้วก็มีลักษณะนั้นปรากฏตามปกติให้รู้ว่าเป็นสภาพธรรมะแต่ละอย่าง
เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นความเข้าใจของผู้ฟังแต่ละคนว่าความหมายของคำว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมะเนี่ยคือธรรมะนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วก็มีเหตุมีปัจจัยเกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปแล้วก็พูดเป็นเรื่องเป็นราวต่อไปในที่สุดพอเห็นทีไรก็เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งอีกละ
ธรรมะมีนะคะแม้ปรากฏอวิชชาก็ไม่สามารถจะรู้ได้นี่คือความยาก เพราะว่าอวิชชาเยอะ แต่วิชาสามารถรู้ได้อย่างนี้ค่ะตามที่เป็นจริงอย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นระหว่างอวิชชาค่อยๆจางลงวิชาเพิ่มขึ้น ความเข้าใจไม่ได้เข้าใจเรื่องอื่นเลยคือเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏนี่แหละ ตามความเป็นจริงคือก็เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏ และถ้าเราไม่มีการจดจ้องต้องการนะคะ สภาพธรรมะอื่นก็ปรากฏ ก็คือสภาพธรรมะอีกอย่างหนึ่ง คิดนึกก็เป็นสภาพธรรมะอีกอย่างหนึ่งทั้งวันก็เป็นสภาพธรรมะแต่ละอย่าง แต่จะรู้ลักษณะจริงๆเมื่อสติสัมปชัญญะซึ่งเป็นสติปัฏฐานเกิด ไม่อย่างนั้นก็เป็นเรื่องราวความเข้าใจเรื่องราวเนี่ยจะเข้าใจสภาพธรรมะยังไม่ได้จนกว่าสติสัมปชัญญะจะระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะแต่ละอย่าง ความยากอยู่ตรงนี้นะคะจากการฟังที่ว่ายากมากใช่ไหมคะมาถึงการระลึกก็ยากเข้าไปอีกมาถึงปฏิเวทะก็ยิ่งยากเข้าไปอีก แต่ก็รู้อย่างนี้ค่ะรู้สิ่งที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง
เรื่องปฏิเวทะนี่สำหรับส่วนตัวของกระผมนี่ไม่ค่อยเป็นห่วงแต่ว่าเป็นห่วงเรื่องความเข้าใจถึงแม้ว่าจะเข้าใจก็เป็นความเข้าใจระดับหนึ่ง
แต่จริงๆธรรมะนี่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะเท่าไหร่ก็เท่านั้นสบายสบายปกติเพราะเรารู้ว่าเราฝืนให้มีมากๆไม่ได้ ค่อยๆสะสมค่อยๆเข้าใจไปอย่างวันนี้นะคะถ้าสนทนากันสัก2 ชั่วโมงแล้วเข้าใจเพิ่มขึ้นอีกหน่อยก็ยังดีใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าเราไปคิด2 ชั่วโมงนี่ต้องเข้าใจเกินกว่าที่ได้ฟังหรือเท่ากับที่ได้ฟังเต็มที่2 ชั่วโมงไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะ ธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริงฟังแล้วฟังอีก ก็คือฟังเรื่องของสภาพธรรมะแล้วก็ค่อยๆเข้าใจขึ้นก็สบายใจไม่ต้องไปเป็นห่วงอะไรทั้งสิ้นฟังเมื่อไหร่ก็เบาใจสบายใจที่ได้เข้าใจธรรมะแต่เวลาที่ฟังแล้วห่วงเพราะอยากจะให้เข้าใจมากกว่านั้นหรือเปล่า
ต้องไวต้องมีกำลัง
ไม่ค่ะค่อยๆรู้ไปธรรมดาธรรมดา
แต่ ทราบอย่างที่ท่านอาจารย์อธิบายเนี่ยว่าจะต้องระลึกที่ลักษณะแล้วก็จะต้องมีความ
ฮะ ค่ะค่อยๆรู้ไป
ไวมีกำ
ไม่ต้องไปไวอะไรธรรมดาธรรมดาไปเรื่อย
ธรรมดา คือไม่รู้คือไม่รู้รู้ก็คือรู้
ๆค่ะเท่านั้น
ครับ
เบาไหมฮะอย่างนี้
เดี๋ยวเหมือนก็จะเฉื่อยชาไปสิครับ
นั่นไงฮะเห็นไหมฮะใครฮะใครบอกให้ไม่เฉยชา
ก็เนี่ยจากสิ่งที่พูดออกไปไง
ใครบอกให้ไม่เฉยชา
ตัวตนฮะ
ใครฮะ
โลภะ
นั่นแหละ กว่าจะละกว่าจะรู้ ไม่ต้องไปทำตามเขาเขาบอกให้ทำอะไรก็ไม่ต้องทำตามเขา เพราะว่าตามได้ยังไงเขาให้ไปทำอย่างอื่น แทนที่จะเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะทีละนิดเดียว เขาก็จะเอาให้มากๆ
และ อย่างในกรณีที่ฟังธรรมะจากท่านอาจารย์เนี่ยนะฮะก็ฟังแล้วก็คล้อยตามไปเนี่ยถือว่าก็ต้องเป็นการพิจารณาตามอย่างนี้จะถือว่า
เขาพิจารณาเองเสร็จขณะนี้ที่กำลังฟังเลยค่ะไม่มีเราต่างหากที่จะไปพิจารณาเลยจิตเจตสิกทั้งนั้นเลย
ขอเรียนถามเรื่องอิทธิบาทสี่กับอธิปติปัจจัยนะคะที่มีองค์ธรรมเหมือนกัน ความแตกต่างมันที่ไหนคะ
ถ้าพูดถึงอธิบดีในภาษาไทยนะคะซึ่งภาษาบาลีเป็นอธิปตินะคะหมายความถึงสภาพที่เป็นใหญ่เฉพาะหน้าที่นั้นๆของตนของตนแต่ถ้าอิทธิบาทก็หมายความถึงบาทคือปาฐะนะคะซึ่งทำให้เกิดอิทธิความสำเร็จ เบื้องต้นที่จะให้ถึงความสำเร็จที่เป็นฌานจิตหรือว่าเป็นการรู้แจ้งอริยสัจธรรม ไม่ใช่เราทำอะไรเสร็จก็มีอิทธิบาทผัดก๋วยเตี๋ยวสักจานก็สำเร็จแล้วอย่างนี้ไม่ใช่อิทธิบาทนะคะแม้ว่าอิทธิบาทก็คือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสะ ฉันทะก็คือความพอใจที่จะกระทำ ทุกคนที่ทำอะไรเนี่ยค่ะต้องมีความพอใจที่จะกระทำ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยเป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่งนะคะคือเจตสิกซึ่งเกิดกับจิตเกือบทุกประเภทและก็เกิดได้ทั้งฝ่ายกุศลและทางฝ่ายอกุศลด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ได้เลยค่ะเวลาที่เราอยากจะทำอะไร ที่เป็นฝ่ายอกุศลขณะนั้นฉันทะเกิดกับโลภะโลภะเป็นความติดข้องต้องการแต่ฉันทะเนี่ยค่ะเป็นสภาพที่พอใจที่จะกระทำ เราอาจจะมีความติดข้องต้องการ ขณะใด แม้ว่ายังไม่ลุกขึ้นไปทำสิ่งที่เราต้องการเลยนะคะฉันทะเจตสิกก็เกิดร่วมด้วยแล้ว เพราะฉะนั้นสภาพนามธรรมซึ่งไม่มีรูปร่างเลยเนี่ยนะคะแต่ก็มีนามธรรมอีกชนิดหนึ่งซึ่งต้องเกิดร่วมกัน แม้ว่าจิตจะเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่กำลังปรากฏแต่ตัวเจตสิกแต่ละอย่างนะคะเขาเกิดขึ้นทำกิจการงานของเขาร่วมด้วยให้จิตนั้นเป็นประเภทอย่างนั้นอย่างนั้น อย่างจักขุวิญญาณจิตเห็นเนี่ยค่ะไม่มีฉันทะเกิดร่วมด้วย อเหตุกะจิตทั้งหมดจิตที่ไม่ประกอบด้วยเหตุเนี่ยค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีฉันทะเจตสิกเพราะเหตุว่าเกิดขึ้นโดยอุบัติตามควรเช่นเสียงกระทบหูจิตได้ยินก็เกิดขึ้นไม่ต้องมีฉันทะแต่ว่าจิตอื่นต่อจากนั้นไปนะคะ ที่ไม่ใช่พวกอเหตุกะจิตเนี่ยค่ะจะมีฉันทะเจตสิกเกิดร่วมด้วยแต่ถ้าฉันทะในทางกุศลเนี่ยถ้าเป็นกุศลอย่างธรรมดาทานศีลนะคะก็เป็นความพอใจที่จะกระทำทาน หรือว่าความพอใจที่จะทำการวิรัตทุจริต มีความพอใจที่จะกระทำกายวาจาที่ดีงามเพราะว่าเรื่องของศีลเนี่ยเป็นเรื่องของกายวาจา เพราะฉะนั้นขณะนั้นก็มีฉันทะแต่ไม่ใช่อิทธิบาทสิ่งที่จะเป็นความสำเร็จเนี่ยนะคะไม่ใช่การสร้างจรวดไม่ใช่การค้นคว้าพบอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นวิชาการแพทย์วิศวกรหรืออะไรก็ตามแต่ อันนั้นไม่ใช่สิ่งที่เป็นความสำเร็จจริงๆเพราะว่าเป็นไปด้วยโลภะเป็นไปด้วยความติดข้องต้องการแต่ความสำเร็จจริงๆเนี่ยนะคะที่เป็นเรื่องของอิทธิบาทเนี่ยจะมีสองอย่างคือความสำเร็จที่จะทำให้จิตเนี่ยสงบจากโลภะโทสะ มั่นคงจนกระทั่งถึงระดับของฌานจิต เพราะฉะนั้นฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสะเนี่ยเป็นบาทที่จะให้จิตสงบจนกระทั่งถึงฌานจิตได้อย่างหนึ่งนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือขณะนี้มีสภาพธรรมะเนี่ยค่ะฉันทะก็มีความพอใจที่จะกระทำแต่เขาไม่ใช่มรรคมีองค์แปดไม่ใช่มรรคมีองค์ห้าพวกนั้นเป็นมรรคเป็นหนทางซึ่งขาดไม่ได้แต่เจตสิกพวกนี้ก็เกิดร่วมกันและทำหน้าที่เฉพาะของเจตสิกนั้นๆนะคะอย่างฉันทะวิริยะจิตตะปัญญาพวกนี้ค่ะก็เป็นอิทธิบาทที่จะทำให้สามารถถึงการรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้เพราะอิทธิที่นี่ใช้สองอย่างสำหรับสมถภาวนากับวิปัสสนาภาวนาอย่างอื่นไม่ใช่อิทธิ สำเร็จที่จะเป็นถึงขั้นความสงบระดับฌานหรือสำเร็จถึงขั้นที่รู้แจ้งอริยสัจธรรม ส่วนอธิบดีนะคะ มีเท่าไหร่คะ คุณหมอจำได้ไหมคะ อธิบดีก็4ค่ะเพราะฉะนั้นของเขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับสมถะกับวิปัสสนา เขาเป็นใหญ่เฉพาะของเขาในขณะนั้น
เมื่อตอนที่เรียนหนังสือสอนอิทธิบาทสี่เพื่อจะได้เรียนสำเร็จ
ไม่ใช่เลยค่ะ ต้องเรื่องสมถะและวิปัสสนา
เพราะฉะนั้น เป็นการเรื่องสอนเรื่องอธิปติปัจจัยมากกว่าหรือไงคะ ทำการอะไรให้สำเร็จเนี่ยควรจะมีอิทธิบาทสี่เพราะฉะนั้นก็ไม่
ค่ะ ค่ะก็ใช้คำผิดที่ถูกต้องใช้คำว่าอธิบดี อธิบดีก็ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสะเหมือนกันนะคะเวลาที่เราจะทำอกุศลอะไรก็ตามหรือจะเรียนให้เก่งหรือจะทำงานอะไรก็ตามบางครั้งเราทำด้วยฉันทะใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างคนที่เป็นหมอเนี่ยอาจจะมีฉันทะในการที่จะช่วยคนเจ็บไข้ให้เขาหาย มีฉันทะในการงานนั้น คือเราอาจจะพิจารณาตัวเราเองดีกว่านะคะ อย่างการศึกษาธรรมะของเราเป็นไปด้วยฉันทะความพอใจที่จะเข้าใจ หรือเป็นไปด้วยวิริยะเพราะว่าเห็นประโยชน์ หรือว่าเป็นจิตตะที่มีความสนใจจริงๆ หรือว่าเป็นด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นการกระทำของเราแต่ละครั้งเนี่ยค่ะเราจะรู้ได้ อย่างสำหรับดิฉันเองนะคะมีฉันทะมากในการอ่าน ชอบอ่านมากเลยค่ะพระไตรปิฎกอรรถกถา แต่ว่าเวลาที่จะพูดเนี่ย ไม่ได้มีฉันทะเท่ากับเวลาที่อ่าน ถ้ามีความเพียรที่จะต้องไปที่ไหนซึ่งอาจจะยากลำบากนะคะหรือว่าคนฟังอาจจะมีความเห็นต่างกัน เราก็ต้องมีฉันทะเหมือนกันแล้วก็มีวิริยะด้วยแต่อะไรจะเป็นใหญ่ในการที่จะเพียรให้เขาเนี่ยค่อยๆเข้าใจ สิ่งที่เขาเคยเข้าใจผิดเนี่ยให้เข้าใจถูกขึ้นก็คงจะต้องอาศัยวิริยะด้วยแต่ก็มีฉันทะและก็ในขณะนั้นก็แล้วแต่นะคะจะเป็นปัญญาก็ได้ที่ว่าเห็นประโยชน์มากว่าถ้าเขาได้เข้าใจนะคะอันนั้นก็จะเป็นประโยชน์อย่างสูงสุดในชีวิตของเขา แต่ฉันทะนี่จะเห็นมากนะคะเวลาอ่าน
ท่านอาจารย์ครับก็มีสภาพธรรมหลายๆอย่างที่เกิดร่วมกับจิตใช่ไหมฮะซึ่งเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ใช่ไหมฮะบางสิ่งเราก็รู้ได้ส่วนใหญ่แล้วเราก็รู้ไม่ได้ แต่ที่เรารู้เนี่ยรู้โดยตำรา รู้โดยรู้ตามและการรู้โดยตำราที่เราได้มาจากการศึกษาและฟังนี่นะฮะจะมีประโยชน์เกื้อกูลอย่างไรบ้างเพราะหลากหลายเลยเกิดครับท่านอาจารย์
เวลานี้มีจิตใช่ไหมคะ รู้หรือเปล่าแค่จิตเนี่ยซึ่งเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้ก็ยังไม่รู้แล้วก็เจตสิกที่เกิดร่วมด้วยเนี่ย จะรู้หรือเปล่า ซึ่งความจริงชีวิตของเราเนี่ยนะคะเป็นธรรมะทั้งหมดเลยไม่มีสักขณะเดียวซึ่งไม่ใช่ธรรมะเมื่อกี้นี้รับประทานอาหารอร่อยไหมคะ โลภะใช่ไหมคะต้องทรงแสดงว่าขณะนั้นนะคะเป็นสภาพเจตสิก ไม่อย่างนั้นก็เป็นเราคือที่เคยเป็นเราทั้งหมดเนี่ยจะออกมาเป็นธรรมะแต่ละอย่างแต่ละอย่างซึ่งมีลักษณะอย่างนั้นอย่างนั้นนะคะแต่เนื่องจากความไม่รู้ค่ะแม้แต่ความอร่อยความติดข้องเนี่ย ก็เป็นเราแต่ท่านบอกว่าเป็นโลภะ เราก็รู้จักชื่อโลภะใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่ว่ารู้จักชื่อโลภะแล้วไปหาว่าเมื่อไหร่แต่กำลังอร่อยอร่อยในลักษณะของความติดข้องความเพลิดเพลินสุขเวทนาหรือโสมนัสเวทนาเนี่ยทรงแสดงไว้หมดเลยแม้แต่ความรู้สึกทั้งวันที่มีเนี่ยนะคะ เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวกังวลอย่างได้ยินเรื่องราวอุบัติเหตุหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะความรู้สึกของเราก็เป็นอย่างหนึ่งพอได้ยินเรื่องราวที่น่ายินดีด้วยนะคะเราก็เกิดความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งทั้งหมดทรงแสดงว่าเป็นธรรมะแล้วก็เป็นเจตสิกซึ่งเกิดกับจิตและไม่ใช่เรา แล้วก็มีลักษณะต่างกันคือสุขเวทนาเป็นอย่างนั้นโสมนัสเป็นอย่างนี้ทั้งวันเนี่ยค่ะเป็นสภาพธรรมะทั้งหมดถ้าสติปัฏฐานเกิดรู้นะคะก็จะรู้ว่ามีลักษณะจริงๆลักษณะของโทสะก็เป็นอย่างหนึ่งลักษณะของความติดข้องก็เป็นอย่างหนึ่งลักษณะของความรู้สึกทุกวันเนี่ยขณะเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นสภาพธรรมะทั้งนั้นกำลังรู้แข็งสภาพรู้ก็มี แต่เป็นเราเคยเป็นเราแต่พระองค์ทรงแสดงว่าเป็นธาตุเป็นธรรมะชนิดหนึ่งซึ่งมีจริงๆเกิดขึ้นแน่นอนจึงได้ปรากฏถ้าไม่เกิดจะปรากฏไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ปรากฏเนี่ยเกิดแล้วปรากฏแค่นี้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะแล้วเราจะไปรู้อะไรอีกตั้งเยอะแยะที่เราอยากจะรู้ ก็ต้องเริ่มรู้ตั้งแต่ทุกอย่างเป็นธรรมะเนี่ยให้มั่นคงจริงๆค่ะ ว่าไม่มีอะไรเลยซึ่งไม่ใช่ธรรมะเพราะมีจริงนะคะและมีจริงเมื่อไหร่มีจริงเมื่อเกิดจึงปรากฏ ถ้าไม่เกิดเนี่ยจะว่าจริงไหมคะ ถ้าทุกอย่างเนี่ยจริงชั่วขณะที่มีปัจจัยปรุงแต่งเกิดและสิ่งนั้นดับและสิ่งนั้นจะไม่กลับมาอีกเลยเพราะฉะนั้นจะเป็นอันเก่ากลับมาเนี่ยไม่มีเลยตลอดชีวิตของเราตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยไม่มีอันเก่าสักอันเดียวสิ่งใดที่มีปัจจัยปรุงแต่งเกิดและดับไม่กลับมาอีกเลย แต่ว่าเป็นธรรมะแต่ละอย่าง เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถที่จะเข้าใจได้ว่าธรรมะมีจริงเมื่อไหร่เมื่อเกิดจึงปรากฏ และปรากฏก็นิดเดียวแล้วก็หมดแล้วแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยสิ่งที่เกิดก็คือใหม่อีกใหม่อีกใหม่อีกตลอด เกิดเพื่อที่จะดับ ไปไปไปตลอด ถ้าเราไม่รู้ว่าเป็นธรรมะใช่ไหมคะแล้วเราพยายามจะไปรู้โน่นรู้นี่แม้แต่ นามธรรมกับรูปธรรมซึ่งต่างกันอันนี้ต้องรู้ก่อนไม่ใช่ว่าเรายังไม่รู้ความต่างของนามธรรมและรูปธรรมแล้วเราจะไปรู้เจตสิกนั้นเจตสิกนี้
ถ้าพูดว่าทุกอย่างที่เป็นสังขารธรรมนะเกิดแล้วต้องดับ แต่เหมือนกับอนุสัยเนี่ยเกิดแล้วไม่ได้ดับ
อนุสัยไม่เกิดค่ะ ถ้าเกิดแล้วเป็นปริยุทธานะ มีปัจจัยจึงเกิดเป็นปริยุทธานะ
แล้วสภาพที่มันมีอยู่จะเรียกว่าอะไรคะ
เรียกอนุสยะเพราะว่าเป็นปัญญาของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น
ไม่ใช่ค่ะ มันมาอย่าง
ค่ะ
แล้วมันจะอยู่
มีอยู่ในจิตเลย
มันจะมีอยู่ก็
ใช้คำว่านอนเนื่องค่ะสิ่งที่มีอยู่ในจิตเนี่ยนะอย่างเจตสิกนี่นะคะ เจตสิกะเนี่ยเป็นสภาพธรรมะที่เกิดในจิต หรือว่าเกิดกับจิตหรือประกอบกับจิตหมายความว่ามีจิตที่ไหนต้องมีเจตสิกที่นั่นแต่ลองคิดถึงวัตถุนะคะ วัตถุที่ละเอียดมากๆทรายที่ละเอียดและอยู่ปนกันหมดเนี่ย ตำให้ละเอียดยิบเลย ตำทรายที่ละเอียดให้ละเอียดยิบเลยเราจะแยกได้ไหมคะว่าอันไหนเป็นทรายสีเขียวสีฟ้าสีแดงสีเหลืองถ้าละเอียดยิบตำหมดแล้วนะก็ยังเป็นรูปธรรมหรือแกงเนี่ยแกงเผ็ดแกงคั่วพวกนี้ค่ะมีพริกกะปิหอมกระเทียมตะไคร้ข่า และเวลาที่เราตักแกงขึ้นมาทานเนี่ยเราสามารถที่จะรู้ไหมว่าอันไหนเกลืออันไหนพริกอันไหนกะปิอันไหนกระเทียมนี่คือรูปธรรม แต่นามธรรมหมอลองคิดดูซะละเอียดยิ่งกว่านั้นสักแค่ไหนถ้าจะเข้าใจแม้แต่พยัญชนะที่ทรงใช้หมายความถึงธาตุชนิดหนึ่ง ธาตุหรือธรรมะเนี่ยค่ะหมายความถึงสิ่งที่มีจริง แต่ธาตุนี้น่าอัศจรรย์มากไม่มีรูปร่างไม่มีสีสันไม่มีอะไรเลยสักอย่างที่จะเป็นรูปธรรมได้แม้อย่างละเอียดก็ไม่ใช่รูปธรรมอย่างละเอียดนะแต่ธาตุนี้เมื่อเกิดแล้วต้องรู้เป็นธาตุรู้สามารถรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดนี่คือจิต และยังมีเจตสิกที่เกิดร่วมด้วยหลายอย่าง กับจิตหนึ่งขณะและจะแยกจิตกับเจตสิกเนี่ยออกได้ไหมในความเป็นนามธาตุแต่ทรงแยกว่าจิตไม่ใช่เจตสิก และจิตหนึ่งเนี่ยจะมีเจตสิกประกอบร่วมด้วยเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเวลาที่หมอคิดถึงนามธาตุใช่ไหมคะซึ่งมีเจตสิกเกิดร่วมด้วยหมายความว่าเกิดแล้วนะคะเจตสิกเหล่านั้นเกิดขึ้นทำงาน อย่างเวลาที่เป็นโลภะเนี่ยค่ะความติดข้องเนี่ยหมายความว่าโลภะเจตสิกเกิดกับจิตทำให้มีการติดข้องนั่นคือเกิดแล้วแต่ที่ไม่เกิดแล้วฮะ สภาพที่ไม่เกิดที่มีอยู่ในจิตหรือกับจิต นั่นคืออนุสัย
ใจนี่จะเป็นปรมัตถธรรมอะไรคะ
สังขารธรรม แต่ เมื่อได้ปัจจัยจึงจะเกิดขึ้นทำกิจการงานหน้าที่เป็นปริยุทธานะกิเลสเพราะกิเลสมี3ระดับนะฮะอุทกดาบสกับอาราดาบสฮะท่านคิดว่าท่านไม่มีกิเลสเลยเพราะท่านไม่ใช่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทราบว่าทั้งสองท่านเนี่ยยังมีอนุสัยกิเลสซึ่งอนุสัยกิเลสเนี่ยนะจะดับด้วยโสตาปฏิมัคคจิต อริยะบุคคลจึงจะดับได้ เพราะฉะนั้นอย่างเราเนี่ยจะรู้ไหมฮะว่ามีอนุสัยถ้าไม่ทรงแสดง เราจะรู้ต่อเมื่อโลภะ มูลจิตเกิดโทสะมูลจิตเกิดหมายความว่าเมื่อจิตนั้นมีโทสะเจตสิกเกิดร่วมด้วยเรารู้เวลาที่โมหะหรือว่าโลภะเกิดกับจิตนั้นเรารู้แต่เวลาที่อกุศลเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นทำกิจการงาน แต่มีเชื้อ ที่พร้อมที่ว่าเมื่อได้ปัจจัยเมื่อไหร่ก็เกิดขึ้นพอเจตสิกเหล่านั้นเกิดนะฮะแล้วก็ทำหน้าที่ของเจตสิกแต่อนุสัยไม่เกิด แต่เป็นพืชเชื้อซึ่งถ้าไม่มีอนุสัยคุณหมอลองคิดดูนะฮะไม่มีอนุสัยกิเลสมาจากไหน อย่างพระโสดาบันเนี่ยค่ะโสตาปฏิมัคคจิตเนี่ยดับ ทิฏฐานุสัย พืชเชื้อที่จะให้เกิดความเห็นผิดให้เกิดขึ้นเนี่ยนะมีความเห็นผิดเนี่ยไม่มีเพราะดับพืชเชื้อของความเห็นผิดเพราะฉะนั้นจิตต่อมาของพระโสดาบันเนี่ยจะไม่มีทิฏฐิเจตสิกเกิดเลยเพราะไม่มีทิฏฐานุสัย แต่ถ้าเราคิดอีกแง่หนึ่งเราก็คิดได้ ถ้าไม่มีอนุสัย กิเลสต่างๆจะเกิดขึ้นได้ยังไงอย่างพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยค่ะดับอนุสัยหมด พระอรหันต์ทั้งหลายดับอนุสัยหมด ท่านไม่มีกิเลสเลยเพราะดับอนุสัยแต่ถ้าไม่มีอนุสัยจะไปดับอะไร
คือท่านอาจารย์บอกว่ามีนะแต่ว่าไม่เกิดหนูก็ไม่ทราบว่ามันถ้ามันไม่เกิดมันจะมีได้ยังไงคะ
เพราะฉะนั้นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบ อย่างเราเนี่ยรู้ลักษณะของนามธรรมซึ่งเป็นใหญ่เป็นประธานเป็นสภาพรู้ เป็นธาตุรู้แต่เราสามารถที่จะรู้ เวลาที่ธาตุรู้เนี่ยนะคะมีลักษณะต่างๆกัน อย่างโลภะความติดข้องก็เป็นธาตุรู้โทสะก็เป็นความขุ่นเคือง ไม่มีรูปร่างเลยแต่มีอาการขุ่นเคืองเกิดขึ้นเป็นลักษณะของนามธรรมและนามธรรมนี้ก็ไม่ใช่จิตด้วย เพราะฉะนั้นทรงแยกนามธรรมซึ่งไม่มีรูปร่างเลยเป็นจิตและเจตสิกนี่ก็คือความลึกซึ้งประการหนึ่ง และก็เวลาที่จิตเกิดขึ้นประกอบด้วยเจตสิกอะไรที่ทุกคนสามารถรู้ได้นะคะทุกคนรู้ได้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าก็รู้ได้ แต่เมื่อเป็นระดับของอนุสัยเนี่ยคนอื่นรู้ไม่ได้ นอกจากพระพุทธเจ้านะคะจึงรู้หนทางที่จะดับอนุสัยและอนุสัยเนี่ยจะดับได้ต่อเมื่อโสตาปฏิมัคคจิตเกิดสกทาคามิมัคคจิตเกิดอนาคามิมัคคจิตเกิดอรหัตตมัคคจิตเกิดดับอนุสัยตามระดับขั้นของความเป็นพระอริยบุคคลตามกำลังของปัญญา ปัญญาของพระโสดาบันยังดับกามราคานุสัยไม่ได้ปฏิฆานุสัยไม่ได้พระโสดาบันดับได้แต่ทิฏฐานุสัย เพราะฉะนั้นก็จะเข้าใจอนุสัยได้ จากการศึกษาและการฟัง ตามแต่ไม่ใช่เป็นเรา ที่จะไปตรัสรู้โดยที่ว่าแม้อาลาลดาบสไม่รู้นะคะ ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ตรัสก็ไม่มีใครรู้จักอนุสัยนี้แน่นอนแต่ต้องมีอนุสัยอยู่ในจิต ที่จะเป็นปัจจัยให้กิเลสชนิดนั้นเกิดขึ้น ไม่อย่างนั้นกิเลสนั้นๆก็ไม่เกิดเมื่อดับอนุสัยแล้วกิเลสเกิดไม่ได้เลย
ในปรมัตถธรรมสามนะคะจิตเจตสิกรูปรูปก็ไม่ใช่จิตก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นอนุสัยเป็นเจตสิกใช่ไหมคะ ระดับหนึ่ง
ระดับที่ไม่เกิดร่วมกับจิต
ระดับ
ที่ไม่ได้เกิดขึ้นทำกิจการงานของเจตสิกนั้นๆเพราะฉะนั้นอนุสัยต้องมี และต้องไม่ใช่ปริยุทธานะเพราะว่าต้องดับด้วยมรรคจิต
เมื่อกี้ว่า ไม่ค่อยเข้าใจค่ะเมื่อกี้ว่าไม่ได้ระดับอะไรนะคะ
ปริยุทธานะกิเลสค่ะกิเลสมี 3ระดับ
ค่ะ อ๋อเพราะว่าถ้าเป็นเจตสิกมันจะต้องทำงานทุกครั้ง
เมื่อเกิดขึ้น
เมื่อเกิดขึ้นอ๋อ
ค่ะ